สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูเบนก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย เรามาดูเลยค่ะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8เราก็จะเอามาเขียนแสดงวิธีทำได้เป็น เศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8กรณีนี้เราสามารถบวกกันได้เลย เพราะว่ามีส่วนเท่ากัน เราก็เอามาเขียนในรูปของการบวกเศษส่วนได้เท่ากับ เศษ1บวกเศษ3ส่วน8นะคะ ถ้าส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถนำเศษมาบวกกันได้เลย1บวก3ได้เท่ากับ เศษ4ส่วน8แต่เศษ4ส่วน8นี้ถือเป็นคำตอบได้หรือยังคะเด็กๆยังไม่ได้ เพราะว่าเศษ4ส่วน8นี้ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการหาจำนวนนับใดที่มาหารได้ลงตัวทั้ง4และ8นั่นคือจำนวนใดคะนักเรียน เก่งมากค่ะ นั่นก็คือเศษ อะไรคะ เศษ4ส่วน4นะคะ เราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการนำเศษ4ส่วน8ไปหารด้วยเศษ4ส่วน4ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ และเศษ1ส่วน2ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและเป็นคำตอบได้แล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะนักเรียน เศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10นะคะ เราก็นำมาเขียนแสดงวิธีทำได้เป็นเศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10คราวนี้เศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10เนี่ยมีส่วนเป็นยังไงกันแล้วคะนักเรียนเขามีส่วนเท่ากันแล้วทั้ง2จำนวนนี้ เราก็นำมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกเศษส่วนได้เป็น เศษ5บวกเศษ3ส่วน10นะคะ เวลาที่เราบวกเศษส่วนที่ส่วนเท่ากัน เราก็จะนำเอาเฉพาะตัวเศษบวกกัน แต่ตัวส่วนทำไมคะ ตัวส่วนคงเดิมก็จะได้เท่ากับ เศษอะไรคะเศษ8ส่วน10แล้วเศษ8ส่วน10ที่เราได้มาเนี่ย เอามาเป็นคำตอบได้หรือยังคะ ยังค่ะ เพราะอะไร เพราะยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะต้องทำเศษ8ส่วน10ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการหาจำนวนนับใดที่มาหารทั้ง8และ10ได้ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนใดคะที่หารได้ทั้ง8และ10ได้ลงตัว เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ2 เราก็นำ2มาหารทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษ8ส่วน10หารเศษ2ส่วน2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับเศษ4ส่วน5และเศษ4ส่วน5ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นคำตอบได้คือเศษ4ส่วน5ค่ะ เดี๋ยวเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันนะคะ การบ้านของคุณครูวันนี้ก็มี2ข้อค่ะ ข้อที่1เศษ4ส่วน7บวกเศษ2ส่วน7ข้อที่2เศษ15ส่วน23บวกเศษ6ส่วน23วันนี้เวลาในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย